คะ จะมารีวิวให้ดูว่าวันนี้ซื้อของที่ร้านเอเชียนะคะเอเชียช็อปในเมืองมิวนิก อันนี้ซื้อหมดไปร้านออเรียนช็อปนะคะ212.34 € ที่แพงนี่คือแพงสุดคือทุเรียนนะคะเฉพาะทุเรียนคือกิโลละ 36.95 ทุเรียนก็133 100 ยูโร 33 เซนต์ละเฉพาะทุเรียนนี่นะคะทุเรียน5แพ็คแต่ว่า ทานหมดไปแล้วแพ็คหนึ่งนะคะทุเรียน แล้วก็ อันนี้ซื้ออีกร้านหนึ่งนะคะที่ใกล้ๆกับออเรียนช็อป อันนี้ ราคา34 ยูโรนะคะของในถุงนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็จะมีร้านนี้ผักจะถูกนะคะกำหนึ่งก็ กำละ1 ยูโรนะคะ อันนี้ออเรียนช็อปก็จะมี เขาเรียกอะไรไหลบัว นี่จะดูนะคะว่ามีอะไรบ้างมีขนุนค่ะ แพ็คหนึ่งจะเอามาทำของหวาน แล้วก็มีขนมถ้วย2แพ็ค ขนมถ้วย2แพ็คก็นี่ค่ะ ให้แพ็คหนึ่ง นี่ค่ะขนมถ้วย2แพ็ค มีปลาทูสดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี ไส้กรอกอีสานนะคะซอขอนแก่น2แพ็ค หยิบมา2แพ็ควันนี้ นี่ค่ะ2แพ็ค แล้วก็มีปลาอันนี้ปลาอะไรปลาดุก อีก1แพ็ค ก็มี ไส้อ่อนนะคะ1แพ็ค แล้วก็มี ปูม้า แพ็คละ เท่าไหร่นี่7 ยูโร 95นี่ค่ะ1แพ็ค ไม่ถึงกิโลนะคะแพ็คนี้มัน น่าจะประมาณไหนอะ ปูม้านี่จะเป็นปูม้าที่เขาหั่นแล้วนะคะเนี่ยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอามายำใส่ส้มตำหรือว่าผัดผงกะหรี่ได้ แล้วก็ข้าวต้มมัด แช่แข็งนะคะ2แพ็ค นะคะข้าวต้มมัดแช่แข็ง แล้วก็มีมะขาม หวานนะคะมะขามหวานนี่ถูกมากมะขามหวานนี่ Product of Thailand นะคะ2 ยูโร 69อันนี้น่าจะ450 กรัมค่ะ2 ยูโร 69คือถูกนะคะไม่ต้องหิ้วมาจากเมืองไทยเลย ก็มีผักกระเฉดนะคะ ก็มี ชะอม นี่ค่ะน้ำพริก นี่คือใหม่นะคะยี่ห้ออะไรเนี่ย ป้าติ๋วเห็ดฟูผัดพริกขิง อันนี้ซื้อมาลองนะคะไม่เคยทานค่ะไม่เคยซื้อด้วยยี่ห้อนี้ ขี้เกียจทำกับข้าวปลาดุกฟูผัดพริกขิง แล้วก็จะมีแป้งทำขนมครกนะคะ ก็มีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวซื้อมาอย่างแค่หนึ่งถุงซื้อมาแค่ว่ามีติดบ้านเพื่อว่าวันไหนอยากทำขนมให้ลูกแล้วมีกะปิค่ะ กะปินะคะนี่ค่ะ ก็มี อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกอะไรนะ ขมิ้นอ่อน ขมิ้นอ่อนอร่อยค่ะทานกับน้ำพริก แล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะเฉาก๊วย นะคะน้ำพริกมันก็มีมะม่วงแช่อิ่มซื้อมาหนึ่งถุงปกติไม่ค่อยทานของพวกนี้เท่าไหร่ก็ซื้อมาแค่แบบ หาอยาก นะคะมะขามมี2กล่อง น้ำพริกก็จะซื้อมาอันนี้เป็นปลาร้าฟูทรงเครื่องซื้อมาลองค่ะไม่เคยทาน อันนี้ปลาร้า ปลาร้านี่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อติดบ้านนะคะ นานๆซื้อทีเพราะว่าเป็นคนที่ทำอาหารจากปลาร้าไม่ค่อยอร่อยแต่ว่าพอดีซื้อปลาดุกมาอยากทำปลาร้าทรงเครื่องก็เลยต้องซื้อปลาร้ามาปกติตำส้มตำนะคะจะตำแค่ใส่กะปิค่ะรู้สึกตัวเองตำส้มตำใส่กะปิอร่อยค่ะหน่อไม้เอามาทำปลาร้าทรงเครื่องเดี๋ยวต้องไปซื้อถั่วก็มีน้ำพริกนี่อีก น้ำพริกนี่ก็ น้ำพริกนม กับแป้งอีก2ถุง พริกนมน้ำพริกซื้อมา2กระปุกค่ะ ก็อีกร้านหนึ่งนะคะอันนี้33ยูโรคือได้ของเยอะมากผักเขาขายซื้อมาม่าเกาหลีมานะคะซื้อติดบ้านไม่ได้ซื้อเยอะปกติจะไม่ค่อยทานของพวกนี้แต่ก็จะมีติดบ้านเวลาที่วันไหนเราขี้เกียจทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะมี ใบ เนี่ยค่ะ จะซื้อมา ปลูกเองด้วยเดี๋ยวเอามาชำนะคะแล้วก็เราก็ทานใบ ร้านนี้ก็จะซื้อแค่ผักสดค่ะ ผักสดแล้วก็ซื้ออันนี้ด้วยต้มเครื่องในหมู เสร็จแล้วเป็นกล่องซื้อมา3กล่อง Was willst du da? Kannst du laufen? Geht nicht? อันนี้ผักค่ะผักกำละ1ยูโร Kann ich durchlaufen? นะ มีคนอยาก อุ้ย อย่าไปเหยียบทุเรียนของฉันเด้อ นี่ค่ะผัก อันนี้คือเขาจะขายกำใหญ่มากค่ะมีผักชีผักชีลาวผักขึ้นช่ายนะคะเนี่ยค่ะ จะเองมาดู มือข้างเดียวมือข้างหนึ่งหยิบไอ้นี่ เนี่ยค่ะกำละ1ยูโรอันนี้เราซื้อมาเยอะมากเพราะเราเป็นคนชอบทานผักทั้งบ้านค่ะ เดี๋ยวให้ดูกำว่ากำหนึ่งใหญ่แค่ไหน กำ1ยูโรคือหน้าร้อนอ่ะผักที่ มิวนิกจะถูกค่ะผักพวกผักเอเชียนะคะดูสิกำหนึ่ง เนี่ยค่ะ ซื้อตามร้านตุรกีก็ถูกนะคะซื้อ ผักพวกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ผักชีไทยนะคะ ผักชีไทยผักชีลาวเราก็ซื้อมาเยอะเลย นะคะหลายอย่างค่ะ ทานกับขนมจีนส้มตำหรือว่า ทานกับน้ำพริกลาบอะไรเงี้ยค่ะอาหารไทยๆ ทานผักเยอะสุขภาพแข็งแรงนะคะ แค่นี้ค่ะ